ความคืบหน้าคดีเตี้ยมช.วันนี้ สิบตำรวจโทปริญญาสังกัดตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม เดินทางมาที่โรงพักภูพิงราชนิเวศเชียงใหม่พร้อมทนายความและผู้บังคับบัญชาเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาคดีที่ถูกทางมูลนิธิ Watchdog Thailand และนายสมศักดิ์ชัยวงศ์เจ้าของเตี้ยมช.เข้าแจ้งความอุ้มฆ่าพาเจ้าเตี้ยขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไปจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กลางดึกของวันที่ สาม พฤษภาคม เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้ง สาม ข้อหาคือลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะ ทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควร และทิ้งซากสัตว์ ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำ จากนั้นจะนำตัวไปชี้จุดที่พาเจ้าเตี้ยขึ้นรถออกจากมหาวิทยาลัย และจะอนุญาตปล่อยตัวโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ เนื่องจากมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งค่ะ โดยก่อนหน้านี้ สิบตำรวจโทปริญญาได้อ้างว่าคุ้นเคยกับเตี้ย และก็อยากพาเตี้ยขึ้นรถเที่ยวแต่ระหว่างทางเตี้ยเกิดกระโดดลง ทำให้ถูกล้อรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่ทับตาย